สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นถั่ว runner bean ของทีน่า ปลูก 3 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอเขาก็จะขึ้นมาเป็นยอด ต่อปีต่อปีมาได้ 3 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ปีที่ 3 ค่ะ ฝั่งนี้จะดกมาก อยู่ข้างกระท่อมนี้นะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ดกเลย เพราะว่า ไม่ได้แดดค่ะ เนี่ยทีน่ามีปัญหาตรงนี้แล้วค่ะ ไม่มีแดดเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดอก hollyhock นะคะ ปลูกแซมกันไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะได้กินแล้วนะคะ2-3วันก็จะเด็ดแล้ว นี่เห็นไหมคะ นี่ ผลปรากฏว่า เกิดขึ้นมาทุกปีเนี่ยค่ะ จะกินไหวไหม ทีน่าใช้น้ำฉีดนะคะ เพราะว่าทีน่ามองไม่เห็น bee สักตัวเลยในสวนนี้ bee นี่จะน้อยมาก จะมองไม่เห็นเลย ปกติ bee นี่จะมีแล้ว ทีนี้ เห็นเขาบอกว่าตัวต่อมันชอบกิน bee เนาะ กินตัวผึ้ง เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นตัว bee เลยค่ะ ปีนี้ทีน่าก็เลยต้องใช้วิธีเอาน้ำฉีดฝอยๆ ส่วนด้านในของกระท่อมก็จะมีประปรายนะคะ ติดมั่งไม่ติดมั่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดอกดกมาก นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ลูกค่ะ เนี่ยติดค่ะ ติดอยู่ เอาให้ดูค่ะ เอาให้ดู ติดไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงเขาก็ออกมาอยู่แล้ว เขาก็เยอะอยู่แล้วค่ะถั่วนี้เขาจะดก ดกเป็นพิเศษ ทีน่าก็จะจัดให้เขาอยู่ในเป็นที่เป็นทาง นี่ค่ะ เถียงนา เถียงนาน้อยเรา ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นมาอย่างนี้ เขียวชอุ่มเลย ส่วนฝั่งนี้เช่นเคยที่ทีน่าบอก ต้นเก่าเขาก็ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าสลักเขาจะกินหมด แต่ทีนี้อันนี้เป็นต้นที่ทีน่าเพาะจากเมล็ดแล้วก็เอามา ปลูกทดแทน แต่ว่า ก็ไม่งาม ไม่งาม ฝั่งนี้เห็นไหมคะ แทบจะไม่มีอะไรเลย ตอเขาก็จะมีให้เห็น เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยตอเขาก็จะมีให้เห็นมันขึ้นมาไม่ได้เห็นไหมนี่ ไอตัวนี้ยังอยู่เลยนี่ เนี่ย ไม่รู้ตั้งกี่ยอดเนี่ยเห็นไหมคะ มันขึ้นมาไม่ได้เลย เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บสลักเขาก็จะกินไง เนี่ยทีน่าเอาพาเลต ลงไป เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาต้นเดียวสองต้น มันใช้ไม่ได้เลย แต่ว่า ไม่เป็นไร อีกฝั่งหนึ่งก็ เยอะอยู่เห็นไหมคะเนี่ยเพิ่งขึ้นมาก็มีเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้โกหกนะนี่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 ตอเขานี่ เห็นไหมคะเนี่ยตอเก่าเขาเนี่ย อันนี้ต้นใหม่ที่ปลูกขึ้นมา แต่อันนี้เป็นตอเก่าเห็นไหมคะ เนี่ยตอเก่ามันขึ้นช้าทีน่าก็เอามา เอาอัน เนี่ยเห็นไหมคะนี่ นี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตอเก่าพยายามจะถอดยอดออกมาเหมือนกับตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรมา protect ไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นก็จะโดนกินตายโดยไม่มีโอกาสได้งอหัวขึ้นมาเลยปีนี้ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวจะเอาอะไรมาปกป้องไว้ก่อน เผื่อว่า winter มันอาจจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เอ้ยรุ่นสองนี่ก็จะขึ้นมาอีก นี่ค่ะเถียงนาทีน่าไม่มีอะไรให้ชมมากหรอกค่ะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ ส่วนบริเวณนี้เนื้อที่มีเยอะแต่ปลูกอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่มีแดด ก็จะมีอยู่บริเวณเดียว ซึ่งทีน่าลงบัวหิมะไป นี่นะคะ บัวหิมะของเรา นะคะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นดอกกุหลาบกำลังขึ้นเป็นช่อๆเลยค่ะ กุหลาบนี้ทีน่าชำเอานะชำจากกิ่งตอนนะคะ จากกิ่งของต้นกุหลาบเองนี่แหละ ตัดออกมาเราก็จะชำของเขา เนี่ยก็ขึ้นมา เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวนรกๆของเรา อันนี้คือต้นอะไรผักแพรวนะคะ ผักแพรวทีน่าไม่กินไม่ค่อยเป็นค่ะ ผักแพรวแต่ว่าน้องเขาเอามาให้ปลูก เราก็ปลูกทำไมเขาใบเขาจะเป็นซูบๆก็ไม่รู้อะหรือว่าดินเขาจะไม่ดีก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็รอดูก่อนเพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว เปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่ก็คงจะดูดีขึ้น ส่วนอันนี้คงไม่ได้กิน อันนี้คือถั่วไทย ก็ลองเอามาเปลี่ยนดินใหม่ใส่ปุ๋ยดูซิว่าถ้าเขาขึ้นมา สักระยะหนึ่งก็จะเอาไปไว้ใน greenhouse ใน greenhouse ก็ไม่ได้มีอะไร ใน greenhouse รกๆของเราก็จะมีถั่ว ไม่ใช่ถั่ว โทษที เนี่ยก็จะมีแตงกวาค่ะ แตงกวา แตงกวาก็มีลูกแล้วนะ มีลูกแล้ว มองไม่เห็นเพราะว่าใบเขาจะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะในแตงกวา มีลูกแล้วนะคะ จะได้กินอยู่ อาทิตย์หน้าคงได้กินพอดีแหละ เดี๋ยวทีน่าจะต้องมาตกแต่งใบเขาก่อน เพราะว่าเขาจะใบเยอะเกินไปนิดนึงเนี่ยนะเห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะได้กินอยู่ดูท่าทางก็จะดกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มีแค่นี้แหละ เออยอดหัก เป็นไปได้ยังไง ยอดหักได้ยังไงเนี่ย โอ้เสียดายเด้นี่เห็นไหม ยอดหักได้ยังไง เนี่ยอะไรมากัดเนี่ย ถึงในยอดหักแบบนี้ โอ้เสียดายเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้เอง ต้นงามด้วยแล้วยอดหักได้ยังไง สงสัยหอยขึ้นไปกัด นี่ค่ะ ไม่ได้กินหรอกปีเนี้ยอะไรก็มันก็ไม่ บรรยากาศมันไม่ดี อากาศไม่ดี วันนี้ก็หนาวเห็นไหมคะทั้งฝน เนี่ย มีแค่นี้แหละค่ะ Greenhouse โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ